สบายดีพี่น้อง้องไปายสุขสุสคนเนาะพราะกับซองเบาคำพาเที่ยวจานโอ้เซ็นเกาเซ็นเคยตอนนี้อยู่ที่บ้านจอมมณีเลยพี่น้องเด้เออืมคือยังบอออกเนาะเป็นตอนสวยไปซอกกินข้าวนะผู้ดีไอเอกเป็นชวนมากินข้าวเนาะก็เลยลเอ ไปเลาะนั่นึงไม่เย็นก่อนเไม่ดูลงยางนาที่นี่อยากยางพี่น้องเลยโอ้อยากยางเงยบ๊อบบอบผู้หญมืวันี้เป็นวันอาทิตย์แน่เนาะวันอาทิตย์แน่เขาบอกม่วงลายเไปเขาบอกม่วงม่วงไข่บ่วบัวม่วงก็ไข่ม่วงไข่ม่วงยัดเข้าดีกว่นเลยเออทางไปอืมเขาเป็นดกขนาดเลยเราจะพาไปซีมลาบเนาะบ่ลาบกันแม่ กีอย่างจักย่างเนาะขอกขอบปุ้นยังไงล่ะเบิ่งน้ำกันว่าเป็นจัคได้เพราะว่าวันทิตนี้ซอกอาหารการกินจักย่างเลยจักหน่อยเนาะหลายให้เป็นกระปิสนะเนาะอหลายให้เป็นกระปิดโอ้เสียงลมจะแห้งเป็นเสียพี่น้องมานี่เนาะลมแท่ลมมามันี้ลมเออลมบริโภคด้วยนี่นะไ<อ>เบิ่งน้ำกันเนาะว่าซิมิยังกินแน่ คลิปนี้กับโบยาวสั้นๆไฮไปเรื่อยๆให้ได้หับโสมนั่กันเขีจอมมณีนี่กับชีซอนไซไปซอดลักห้าพูดอะไพี่น้องเลาะไปเลาะมาเขียนี่แหละปอกคำกันเลยบุไปบุมาทั้งได้เนาะ FC ดีจีบ่นเลยที่ FC ฮู้บ่นนะว่าโอ้ยหลังใจหอมตัวนี้นี่แม่นแล้วสินะเอ๊ะปฐาเดาก็ได้เลยนะ โอ้คบกันนะเอฟซีกันเลยถา่ายมาฝากไพี่น้องทุกคนเด้อยเราอยู่ทางในประเทศต่างประเทศทางอเมริกาทางแคนาดาทางฝรั่งออสเตรเลีย,ยหรือว่าอยู่ใส่กแกลเลอร่นะข้บใจดี่พี่ต่างคำชมคิปวิดีโอปอา์คำตลอดมานะพี่นอ้องคิดว่าจบวันนี้ห้องแถวกรหลายได้เห็นนี่ห้องแถวแล้วก็ ซุมสน้นใหญ่เนาะนาะจอมันีุ้่มสน้นใหญ่ตอนไหนกล้วะนี่โอ้ลูกละนาดพี่น้องเลยใหญ่บ่ใหญ่มีปลูกกล้วยด้นี่น,น,นะใครแต่ไปตองเปียกเนาะใครไปตองแห้งนี่ยุ่ง,งอีกงเลยนะเฮาอีกเลยน,นะเลี้ยวขวามาทางอ่า พลาบริพี่น้องถ้าวาคำชื่อบ๊วยพีน้ด็อกเตอร์เพชรกิมวัดอย่างบุณีวัดจอบมณีบุอจอบมณีเก็เป็นชื่อ,อน,น,นึงทนะี่คนนิยมปตังปาะวัดจอบมณีศีวาร,ารามนะพี่น้อง อตอนหน้าห้องแยมมัธยมตอนต้นนี่แหละโซนนี้ก็ขายบักกล้วยขายเครื่องหลายอยู่ได้เนื่องจากว่าตั้งอยู่ใกล้ค่ายทหารใหญ่แล้วขายจอบปณีเบื้องลูกทหารหย่คนหลายห้างแล้นะซอกห้างเยอะนิดหน้าเออเดี๋ยวเบื้องเบื้องจะชอบหนึ่งก่อนเออ เออให้เอาโรด้าก่อนดิได้โรด้าด้ยคันว่าถ่ายสัน้นเนี่ยนะพี่น้องเนาะเออพามาสวบมาก่อนเนาะฮานขอบุนเครื่องในยูใส่้านลาบยูใส่พอได้เห็นน้ำกันเนาะนี่ข้นหน้ากับตึกกระทรวงวันดาวิสตาพี้น้อาเป็นที่สูงที่สุดในลาว136ราเมตรกว่าของสูงสามสูง38ชั้นรวมสั้นดาดฟ้าเนาะ ไอรินแก้วขึ้นจบเจือพี่น้องเอยโอ้ปิดเนาะขอบคุณน,น้ำเจลปิดบันทิดอยู่ยพี่น้องดิเลยเออเรียว่บเป็นท้านอื่นเนาะมีหลายท้านอยู่เขตน,นี่ย้านสามพนันเนาะเออเรื่องยื่นเลยท่านเนี่ยสามพนันเรื่องย ปุ้นเหรอ,อ,อโอ้นักเด้อลูกพี่เด้อสองเสร็จไปเด้อสองเเออนักนักนักวัตถ<อ>ุ่ซื้อมเนี่ยเออว่ายอดยิ่หลายเดี๋ยวโค้งไปกินท้านมากินเะไพี่น้องพนะี่ตาน,าน้องกันไป J M m i l ล t รี e <ice> a น d Ice c เจอ้ม อิมอิมอิมเจอิมเออเจอ,อิม,อมบ้านเพื่อกระไรเขียนนี่เนาะถ่ายบุกไปบนมานี่แหละเขียดจอมมณีหอมห่าหอมหกท่านเฟอร์แซบรักหาปิดมืาเนี่ยนะเฟอร์ในตำนานจอมมณีใต้หอมหก ห้านนวดในกรลาลเนาะมัดสาดแอนสปาแอนบิวตี้เนี่ยเนาะโฮมยาเข็นเนี่ห้านค้าห้านขายกระไลยยู่พี่น้องแต่ว่าปิดในวันอาทิตย์นเนาะเลือกห้านใดหนึ่ง,งไไชิ้นแดดตัวมึง โอ้ขากโยนี่เดือนเท่าไรอ้วนเดี๋ยวเอกมาเซาพี <S <S ่น้องประมาณกีดหกเจ็ดดอลลาร์แล้วเดือนหนึ่งดอลลาร์เซาล้วนเดือนหนึ่งเขียนเลยนะคันโบ๊อันนี้คือว่าเราทำรมดาได้ถกเดือนร้ดอลลาร์เริ่มต้นเริ่มต้นเริ่มต้นอ๋อเดี๋ห้างดังหนาเลยวะใพี่น้องเอาห้านี่เลยเนาะเนื่องจากว่าทางเลือกบุหรี่เนาะแตได้แวะห้านี่เบิ่งต้นสิเป็นังไหนรสชาติติดตามไปน้ำกัน ลายการอาหารนะพี่น้องข้าวผัดข้าวผัดไก่ข้าวกะเพราข้าวปลาสเต็กงัวงข้าวกะเพราหมูตำบหกตำบมักแดงตำบหมักทัวนะตำบักปุ้นสารพัดตับโอ้มีไข่เต็มเลยครับัะเดี๋ยวมากินข้าวนล้วกันพี่น้องจดหลายตาเนาะเมนูเนาะ ลบาบย่างละลาบงัวขัวหอมขอเปียกไม่เปน้องถ้วยสาวสามสิบวัเอากราก็เขา่าเขา้าเขา่เขามีบ่เจ้าเขาเ้เหนียวบ่านเขาเจ้าชิดกินลาบกักระระวะ เออเอาเอาที่เอาเอาลาบนึ่งกับเกาเหลานึงนะลาบกับเกาเราเอาเอาไปเ้เอาลาบลาบชุบกับเกาเหลาอืมอเดีเอขอาอเมูลูกเดี๋ยวกล้องเด้อผู้สาวด้ เดี๋ยวขอขอขอถ่ายคลิปจักเต้าวีเออซักเต้าวีนะที่อ้ายให้ยังต้มแกงลายเนาะไม่ต้องอายที่ดังเอากับโปรโมทห้านเนาะห้างลาบบ้านยางแล้วก็ไปต่อมาเตาวีเด้อโอเคเด้อก็มีเรืองคนเด้นั่งอีกเป็นร้านวิวคนเด้นี่บัวธรรมดาเด้ แอบสองแบบนี่ไหมสองแอบเอาเอาว้าเอาเข้ายังาเอนว้าวเวแอบอแอบเขาเจ้าอ finger like finger ่ะข้าวเดียวข้าวเดียวแม่ข้าวเดนียวข้าวเจ้าเปานยังไงข้าวเหนียวแม่ข้าวเดียวเป็อข้าวเหียวแอบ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 เ่าลาบฮอนเลยพี่น้อง ลาบตัวนี้ตอนชิ้นยนิดหนึ่งม่มาม่อมานยนหนึ่งนะลาบตัวนี้ผักครบถ่ายแต่แกงไปเนียนะโอ้ยอนเสียงยอนเสียงโอ้ลาบลาบตัวนี้ตอนชิ้นยนิดนึงม่มากม่มาก น้อนี่นี่ชบุ่านมรู้ปเลยรบานตแกงก็ได้นะก็ย้อนเสียอนเสียแอบแอบหน่นะนกินดที่เราใจชใจ mặc mua vòng giói <laughs> bay lắp tới lắp đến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  là đến lắp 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 đến ใจเพิ่อนจะบอกน้ำขนาดครับน้ำขนาดเลยพวกผู้ดีเข้าลาเนี่ยเดอ๋ยอาจารยเอาคืออะไรก่อลับโอเคป่ะกิเบอร์ชีสลาบเลย หอมแดงออเแ็บเท่มันเลยทำเผากินโุ้งวะเป็นอะไรกินนี่เราวัานเรื่อฟซี่เรานแล้วะนี่ตอนกากไปแน่ตอนกากเป็นผู้ดีเลย้าป้าือ เดี๋ยวคบบุมบิ๊ไเคยโทเยากนะากนยากน้ำหายากเลแข่งนี่พี่น้องเ้อชิ้นเต็มเนี่ยเต็มพิกัดเลยชิ้นเนี่ยางลางทางแกง่งโอ้ลาหเครื่องเต็มขน,น,น,า,น,นาดนนนนาพี่น้องเครื่องแน่นแน่นเนาะ แกงใช่ทง,งอกได้หนึ่งแกงเกาเหลาเนะาะบริษัทสั่งแกงที่อ่ะอ๋่เนมาดีครับจงรีอ่ะ

Sen bir คลิปช่วงนี้น่ได้ไปเ,เละาะตาใเญ่แ,แ,แ,แล้วก็มีแพงไปกับเราอาการตัวไปครัวยอดยูนดีโพดตางแข่งเกเงิน <laughs> หลายพืด <laughs> i é แรงมันเต็มันอยู่แต่เบาวนะเหนละวัานอะเพงเพียรไปซื้อลูกซินเไปย็ดก้อนยเนเอาไปติ้งกินไปจืนกินตัเนาที่ใจ<ม>เลย กูว่ากูต้อไอ้พี่เลยนคุมึงต้องสามแสนแปดแตเราก็เห่นกล้องดีด้วยพนพยักงานแต่ะยิ้มแจมแจมใสจากที่แม่มาสู้กับสู้สู้แม่สู้กล้องออสู้สู้ค่ไม่ได้เห็นเรามางานนั่นอยู่กับพักสนาม เป็นแม่ค้ามันต้องยุงซียุคสมัยนี้มันแม่นว่าเห็นกล้องเราลุ้ลบหนาอย่างเดียวพ็นั่งงานก็ได้ยชิบเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยเห็นไหมมิสเตอร์น์ทคลิปเดียวมันชีวิตเปลี่ยนเลยเนี่ยคกิดอะไรเอาแหละเอาไปลงจีนกล้องเราพี่สาวสาวน้อยหมูพัรนร้านร้านสาวไอ้นี่นะ ลงติ๊กต็อกแล้วคนเบิ่งมาบอกเทอร์รอืมตอนนี้เนี่ยขายมือแล้วก็เลยร้านแก้วอ่ะดูซ้ำหน่อทดิเพ่นซ้ำหน่อทส่บประยูนเืองซัมไตรแลเบาเสียง เราวิโนโดพย,ยายามนะแต่ว่าไปหาเราไปอยู่ส่วนทางเดี๋ยวเราไปเหนื่อยเพราะคำเผื่อนะคำเผื่อที่ไหมรัมันไปมกจมูส่วนทางกันมือหน,นึง่ง อนอวดีขนาดเนาะได้แล้วอาหารของกิน,นเราเก่าเราจริงๆริงเราถ้าด้านไหนเฮ็ดแบบคักๆเนี่ยมันจะมีแบบเมนูเก่าเราาเนี่ยอือันยุทธาดวงอ่ะถ้านั่งกับสุดๆๆเแล้วก็ถามว่ามีเข่าเปล่าว่ามีวะโอ้ยเก่าเราทางพวกมันบวกเขายึดฝืนไปเด็กเกาหลีตักเติ้ยวแต่เนี่ ไม่นีหมานเนาะมีคนเรียนวางมือจิบแล้วพ <c oughs> วกกาแตกมือเนาะ <c oughs> แม่นบอกยิ่งพาไปเจ๊จูอยู่นี่ไปยิ่งวะ ไม่นนี่เม่ถน้ำข้าในอากาศฝนตกนี่่อ้ตุกตกมันเปตกโมเลกใสอ่ะฝนื่วงเห็นทีมันลงมาตังหนือจักเอ,อ,อเเ๋ไออเปเตยรับหังนปเตปะหน่ยยคนไปเตย จอยค่าครับะนี่เนก็เพียกเพื่นงบออิ่ม้ยบมันกินอยู่ทำใจจนมก้าาินก็่ากินเนี่ยจะกินเนาะห้านั่นเนี่มันจะเป็นเงินเราเปียกคคยน้อยได้เหมยได้น้อยจนมากินเนี่คนอื่นก็จะกินคยน้อยอวยย้อยคุณมือเนี่ยมันกินทำถวยทาเขาที่อายกินมันกินนบดจนมาเหลือ คนกำลังไงไปนฮะโอ้ยอมแล้วกินจักเดือนจักปีอย่างไรไปเนี่เจ็บมันยังได้อยู่แล้วมาแขนหฮักแขนงมาอุปสรรคอะไรครับร่วมตรงที่ไหนแขนฟมฮักอืมฮักจ็ท่อนสองท่อนของของของวังสองแขนเลยเออสองแขน เรบบาแล้วก็ไปซ่อเหนือแล้วลูกพี่ไปเจอของแพงนะไปหาเฮ็ดนะเนี่มเนีย่แยแอย่าไปต่ตอยแย่เอาต่ตอยแย่ดื้องก็ยแยดื้อเอาออกกันเอาออกกันนะวันนี้นนสิงนช่างอะไไอ้ขงนี้บูบาาดี น,น้นำอ้อยด้าเนอะสาวนะน้ำอ้อยหนึ่ง

พกตกด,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 ดีไอแน่เหรอถ้าบรรลานี่ยรพยัอนไอเยวอ้ากินแล้วไหมเพช้ยดไไอแขวบรีกริอน,กกน,นอะมา<ะ>ก่อนต้วงไป่พ่อนนะมากชิ้นอ่อนต้วงไปพ่น อ,อ,อ,อันนี้ก็คือนัำเหอือไก่แก้ว ยองลาบ่ยทุกท่าน,านแบเดเตือดเลดนนพี่น้องอออลาบเบิดแกงเบิดครับน้ำอ,อ้อยพร,พรอ้อมได้ผู้สาวนี่ยเนี่โอ้ตื่ใจเองงิ้นะ าสาเอ้ยถิกใจเอกค์ักนะสิคอนไทยสักสาวี่อยู๋